5 ประโยชน์จากชาใบหม่อน จิบบ่อยๆ ยิ่งดีต่อสุขภาพ ชาร้อนมีประโยชน์ค่อนข้างมาก ทั้งในเรื่องของสุขภาพ และความสดชื่น หลายคนคงนึกถึงชามะลิหรือชาเขียว แต่วันนี้นะคะ เรามีชาอีกชนิดหนึ่งมาแนะนำให้รู้จัก นั่นก็คือชาใบหม่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งชาใบหม่อนก็มีประโยชน์มากมายอย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะ โดยมีประโยชน์อย่างไรมาดูกันเลยค่ะ 1. ลดน้ำตาลในเลือด ในชาใบหม่อนมีกรดแกลลิกที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานสามารถควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ ซึ่งจากการทดลองให้ผู้ป่วยดื่มชาใบหม่อน พบว่าน้ำตาลในเลือดลดลงหลังจากผ่านไปประมาณ 2 ชั่วโมง จึงนิยมนำมาให้ผู้ที่เป็นเบาหวานกิน หรือในคนที่สุขภาพดีอยู่แล้วจะกินเพื่อป้องกันการเกิดเบาหวานก็ได้ค่ะ 2. ช่วยควบคุมความดัน สารกาบาในใบหม่อนจะเป็นตัวช่วยให้คุณสามารถควบคุมความดันได้เมื่อดื่มเป็นประจำ เพราะใบหม่อน 100 กรัม มีสารกาบาถึง 230 มิลลิกรัม และยังเป็นสารอาหารที่ได้รับการชงชาใหม่ๆ ไม่เหมือนสารกาบาจากผลิตภัณฑ์อื่นที่จะผ่านการทำความร้อนสูง จนอาจทำให้สารอาหารหายไปและต้องใส่สารกาบาเทียมลงไปแทน 3. ลดคอเลสเตอรอล จากที่มีวารสารได้ตีพิมพ์เอาไว้เมื่อปี 2013 ได้พบว่าระดับของไตรกลีเซอไรด์และไขมันของอาสาสมัครที่ทานผงใบหม่อนเป็นเวลา 3 เดือน ซึ่งรับประทานวันละ 3 เวลาได้ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งระดับของไขมันเลวก็ลดลงเช่นกัน แต่อาสาสมัครก็จะมีการควบคุมการทานอาหาร โดยจะงดทานของทอดของมันร่วมด้วย ในผู้ป่วยที่เป็นคอเลสเตอรอลอยู่แล้ว ไม่ควรหยุดยา เพียงแต่อาจทานชาใบหม่อนไปด้วย และเมื่อไปตรวจกับแพทย์ ถ้าแพทย์เห็นว่าคอเลสเตอรอลอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แพทย์จะเป็นผู้ปรับลดยาเองค่ะ 4. มีสารต้านอนุมูลอิสระ สารต้านอนุมูลอิสระเป็นสารสำคัญที่จะช่วยให้ร่างกายต้านมะเร็งได้ ซึ่งในชาใบหม่อนนั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่เป็นจำนวนมาก การดื่มชาใบหม่อนเป็นประจำจึงลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งได้นั่นเอง และนอกจากต้านมะเร็งได้แล้ว ยังช่วยให้ผิวพรรณมีความชุ่มชื่น ลดริ้วรอยแห่งวัยได้ดีอีกด้วยค่ะ 5. บำรุงร่างกาย ตามตำราจีน ชาใบหม่อน มีวิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน C ทั้งแร่ธาตุต่างๆ โพแทสเซียม โซเดียม ธาตุเหล็ก กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ดังนั้นชาใบหม่อนจึงมีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายได้ดีมาก และนี่คือประโยชน์ดีๆของชาใบหม่อนนั่นเองค่ะ ดังนั้นมาดื่มชาใบหม่อนกันเถอะค่ะ ซึ่งแนะนำให้ดื่มแบบชงร้อนๆจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่มากกว่าค่ะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะ ลง YouTube ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันนะคะ วันละ 3 คลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอนช่วงเช้านะคะ 9:30 น.ค่ะ คลิปที่ 2 จะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่าย 3:15 ค่ะ 15:15 น.ค่ะ คลิปที่ 3 จะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบๆ 2 ทุ่มค่ะ 19:45 น.ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์ หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆ และก็คนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้ 4 ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram IG Twitter หรือเข้ามาคุยกันใน LINE ได้ค่ะ พี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ มีแอดด้วยค่ะ @sp888 นะคะ หรือสแกน QR code นะคะ พี่เล็กให้ไว้นะคะ มุมขวามือด้านล่างนะคะ สแกน QR code นะคะ แล้วเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะ หรือจะเข้ามาส่งสติกเกอร์แล้วก็เข้ามาคุยอะไรกันได้นะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาคุยแล้วมาตอบคำถามทันทีเลยค่ะ หรือจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ จะถามข้อมูลต่างๆ อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ